สวัสดีคนดูทุกท่านครับผม คลิปนี้นะฮะผมก็จะมาสอนทุกคนนะฮะอัพโคดี้ กัคโปนะครับผม ใครที่ยังไม่แลกก็ไปแลกเลยนะครับผม สำหรับโคดี้ กัคโปร่างนี้นะครับ จะอัพตันอยู่ที่เท่าไหร่นะก็มาลุ้นดูนะครับผม โอเคฮะงั้นผมจะไปเพิ่ม เวลอัพค่าพลังกันก่อนเลยนะฮะ โอเคฮะก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ โอเคฮะทีนี้เราก็ไปอัพค่าพลังกันเลยครับ โอเคฮะขั้นตอนแรกนะฮะก็ให้ใส่ ตัวยิงนะครับผม ให้ใส่ทั้งหมดหกแต้มนะฮะแล้วก็ใส่ตัวส่งบอลนะฮะใส่สี่แต้มนะครับผม แล้วก็เลี้ยงบอลนะฮะ ใส่สิบเอ็ดแต้มนะครับ ต่อมาครับผมให้ใส่ตัวสปีดต้นนะครับผม สิบเอ็ดแต้มนะฮะ โอเคฮะแล้วก็ใส่สปีดความเร็วนะครับผม ตัวนี้ใส่แปดแต้มนะฮะ นี่ครับผมค่าพลัง overall ก็จะอยู่ที่เก้าสิบหกครับเดี๋ยวจะเลื่อนดูค่าพลังคร่าวๆให้ดูนะฮะ สุดอัพก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสี่เออหก สี่ สิบเอ็ด สิบเอ็ดแล้วก็แปดนะครับ ทีนี้ออกไปดูค่าพลังภายนอกกันเลยครับผม ว่าจะตันอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ โอเคฮะก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแต้มนะครับผม ทีนี้ เข้าไปดูค่าพลังภายในกันเลยนะครับ ว่าจะโหดมากไหมนะครับผมสำหรับโรดี้ร่างนี้นะครับผมไซส์เป็น efootball ชมพูนะครับผมแรกนะฮะ นี่ฮะนี่ก็คือค่าพลังครับผม ก็ใช้ได้เลยนะครับ สำหรับโคดี้ กัคโปร่างนี้นะฮะ โอเคฮะใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปก็ต่อไปกันด้วยครับผมต้องลาทุกคนไปก่อนนะฮะสวัสดีครับผม